ประวัติศาสตร์ของรัสเซียเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีคริสตศักราช 880 ในสมัยที่พวกไวกิ้งเผ่าวาเลนเจียนจากสแกนดิเนเวียยกพวกเข้ายึดเมืองเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของชาวสลาฟตะวันออกที่อพยพเข้ามาตั้งรกรากที่บริเวณแม่น้ำนีเปอร์และแม่น้ำวอลกาประมาณปีคริสตศักราช 978 จักรวรรดิไบเซนไทน์แพร่อิทธิพลเข้ามายังรัสเซียเป็นผลต่อวัฒนธรรมของชาวรัสเซียอย่างสูงเวลาต่อมามองโกยกทัพมายึดเมืองเคียฟและครอบครองอยู่เป็นเวลาหลายปีก่อนตกไปเป็นพวกของตาต้าอีกทอดหนึ่งคริสตศตวรรษที่ 15 พวกตาต้าจึงถูกขับออกจากรัสเซียจนหมดสิ้นพระเจ้าอีวานที่ 4 สถาปนาขึ้นเป็นซาร์ซึ่งมีฐานะเทียบเท่าจักรพรรดิซีซ่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรโรมันหมดยุคอีวานที่ 4 ก็มาถึงยุคมิฮาอิลโรมานอฟผู้ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นซาร์องค์แรกของราชวงศ์โรมานอฟซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของการปกครองระบอบกษัตริย์ในรัสเซียสำหรับกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์โรมานอฟทรงพระนามว่าซาร์นิโคลัสที่2ในช่วงเวลานั้นภายในราชสำนักของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ยังคงดำเนินไปอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยซึ่งตรงกันข้ามกับภายนอกที่ประชาชนต้องเผชิญกับความอดอยากยากแค้นประกอบกับข่าวการเข้าไปมีอำนาจในราชสำนักของพ่อมดรัสปูตินได้สร้างความไม่พอใจแก่ประชาชนอย่างมาก การกดขี่ข่มเหงของรัฐที่กระทำต่อประชาชนเพิ่มความเครียดแค้นชิงชังในระบอบกษัตริย์ให้แก่ชาวรัสเซียเป็นอย่างมากพวกเขาเริ่มรวมตัวกันเคลื่อนไหวด้วยการเดินขบวนอย่างสงบไปยังพระราชวังเพื่อถวายฎีการ้องทุกข์แต่กลับได้รับการต้อนรับด้วยหากระสุนจากทหารองครักษ์ทำให้ประชาชนล้มตายเป็นจำนวนมากความเครียดแค้นชิงชังในระบอบกษัตริย์ของชาวรัสเซียพุ่งถึงขีดสุดพวกเขาพากันออกมาประท้วงการกระทำของรัฐอย่างรุนแรง เหตุการณ์อันโหดร้ายนี้คนรุ่นหลังพากันเรียกว่าเหตุการณ์วันอาทิตย์นองเลือด แม้พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2จะแก้ปัญหาด้วยการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีแต่ความกดขี่ข่มเหงของรัฐที่มีต่อประชาชนหาได้หมดไปไม่ ขณะเดียวกันก็เพิ่มความเกลียดชังระบบซาร์ขึ้นในจิตใจของประชาชนมากยิ่งขึ้น ประกอบกับกลุ่มนักการเมืองฝ่ายซ้ายได้รวมตัวกันตั้งพรรคบอลเชวิกมีนิโคลายเลนินเป็นผู้นำซึ่งเป็นพรรคที่มีความคิดเห็นทางการเมืองรุนแรงแสดงเจตนาอย่างเด่นชัดในการล้มล้างการปกครองระบบซาร์จึงได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก พวกบอลเชวิกมองเศรษฐกิจในแนวสังคมนิยมสุดขั้วยึดหลักอำนาจเผด็จการพรรคเดียวที่มีจุดมุ่งหมายอยู่ที่การปฏิวัติโลกให้เปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์ ทำให้พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ต้องแก้ปัญหาด้วยการยุบสภาและสั่งให้จับกลุ่มนักการเมืองฝ่ายซ้ายอย่างหนักจนทำให้บอลเชวิกต้องหลบไปต่อสู้แบบใต้ดิน เมื่อสงครามโลกครั้งที่1ระเบิดขึ้น พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ตัดสินพระทัยส่งกองทัพเข้าร่วมทำสงครามกับเยอรมันทำให้ต้องมีการเกณฑ์ทหารประชาชนไปเป็นจำนวนมาก สิ่งนี้สร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวรัสเซียเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันก็ลดความศรัทธาในพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ลงอย่างสิ้นเชิง นอกจากการสูญเสียชีวิตของญาติพี่น้องให้แก่สงครามแล้ว ชาวรัสเซียยังต้องเผชิญกับความแร้นแค้นยิ่งขึ้น เมื่อความร้อนพุ่งขึ้นถึงขีดสุด ประชาชนก็พากันออกมาเดินขบวนขับไล่พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ออกจากราชบัลลังก์ การเคลื่อนไหวครั้งนี้มิได้เป็นในหมู่ประชาชนเท่านั้น กรรมกรและทหารที่มีจำนวนมากมายมหาศาลได้เข้าร่วมด้วย ในที่สุดพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ก็ต้องจำใจยอมสละราชสมบัติและแต่งตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้น โดยมีเจ้าชายเกรกอรี เยฟเกเนวิช ลวอฟเป็นนายกรัฐมนตรี และช่วงเวลานี้เอง อเล็กซานเดอร์ เฟโอโดวิช เคเลสกี้ก้าวเข้ามามีบทบาทต่อการเมืองการปกครองของรัสเซีย ในตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม และรัฐมนตรีสงครามและทหารเรือ ก่อนก้าวเข้าสู่นายกรัฐมนตรีคนที่2ของรัฐบาลเฉพาะกาล หลังจากนายกรัฐมนตรีคนแรก ซึ่งดำรงตำแหน่งเพียงไม่กี่เดือนลาออก และต่อมาไม่นานเขาก็ได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนสุดท้าย ก่อนรัสเซียจะเปลี่ยนการปกครองเป็นสหภาพสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียต อเล็กซานเดอร์ เฟโอโดวิช เคเลสกี้ หรือทั่วไปมักเรียกอเล็กซานเดอร์ เคเลสกี้ หรือเคเลสกี้ เกิดเมื่อวันที่ 22 เมษายน ปีคริสตศักราช 1881 ที่เมืองซิมบริดในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง บิดาของเขาเป็นครูใหญ่ในโรงเรียนมัธยมซิมบริดเล่ากันว่าในวัยเด็กของเคเลสกี้ใช้เวลาหมดไปกับวิชาประวัติศาสตร์ แม้จะเป็นเด็กหัวดี แต่ก็มีนิสัยเจ้าระเบียบ และให้ความสำคัญกับการแต่งกายมาก คนใกล้ชิดของเขารู้ว่า แท้จริงแล้วเคเลสกี้สายตาสั้น แต่เขามักแสดงให้คนทั่วไปเข้าใจว่าสายตาของเขานั้นปกติ เขาเรียนจบชั้นมัธยมเมื่ออายุ 18 ปี จึงเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก แม้จะหลงใหลวิชาประวัติศาสตร์มากเพียงใด แต่เขาก็ได้รับคำแนะนำจากบิดาให้เข้าเรียนในคณะนิติศาสตร์ หลังจากขึ้นมาเรียนในชั้นปีที่ 2 ไม่นานก็เกิดเหตุการณ์เพื่อนนักศึกษารวมมหาวิทยาลัยลอบทำร้ายรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการจนถูกจับกุม ช่วงนี้เป็นช่วงที่บรรยากาศทางการเมืองภายในรัสเซียอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความเกลียดชังรัฐบาลของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2จึงไม่แปลกที่เคเลสกี้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นปัญญาชนคนรุ่นใหม่จะมีความเกลียดชังไปด้วย เขาและเพื่อนนักศึกษาจึงพากันชุมนุมเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักศึกษาผู้นั้น แต่ทางมหาวิทยาลัยไม่ยอม สั่งให้จับกลุ่มเคเลสกี้และเพื่อนๆแล้วลงโทษด้วยการไล่ออก แต่โชคดีที่บิดาของเขาซึ่งเป็นที่นับหน้าถือตาในแวดวงการศึกษาได้มาวิ่งเต้นขอผ่อนผัน เขาจึงได้รับเพียงขึ้นทัณฑ์บนเท่านั้น จากนั้นเขาก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมการเมืองอีกเลย เมื่อจบการศึกษาเคเลสกี้ได้เปิดสำนักงานทนายความและแต่งงานกับออลกา ลบอฟนา พร้อมๆกับการเคลื่อนไหวทางการเมือง เขาเป็นคนหนึ่งที่เริ่มเดินขบวนไปยังพระราชวังเพื่อถวายฎีกาและถูกทหารองครักษ์กราดยิงในวันอาทิตย์นองเลือด ความคับแค้นใจต่อการกระทำของรัฐสร้างความเครียดแค้นในใจของเขามาก เคเลนสกี้ตัดสินใจเข้าร่วมในองค์กรปฏิวัติเพื่อลอบปลงพระชนม์พระเจ้าซาร์แต่ยังไม่ทันที่งานจะเริ่มต้นขึ้นแผนของพวกเขาก็รั่วไหลทำให้เกิดการกวาดล้างครั้งใหญ่ เขาและผู้ร่วมขบวนการถูกจับกุมแม้จะขาดหลักฐานที่พอเพียงแต่เขาก็ถูกลงโทษโดยการเนรเทศแต่เพราะการวิ่งเต้นช่วยเหลือของบิดาอีกครั้งที่ช่วยให้เขาได้รับการผ่อนปลนเคเลนสกี้เปลี่ยนวิธีการต่อสู้โดยการหันมาใช้วิชากฎหมายว่าความให้นักโทษการเมืองที่ถูกรัฐบาลกลั่นแกล้งจนเป็นที่ยอมรับและนิยมยกย่องของประชาชนทั้งในหมู่ของปัญญาชนและคนยากไร้ ต่อมาเคเลนสกี้เพิ่มบทบาทตัวเองโดยการเป็นนักอภิปรายวิพากษ์วิจารณ์โจมตีการทำงานอันป่าเถื่อนของรัฐบาลพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2วันที่ 8 มีนาคมปีคริสตศักราช 1917 ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นชาวรัสเซียผู้หิวโหยจำนวนหนึ่งได้ออกเดินไปตามท้องถนนพร้อมกับตะโกนว่าขอขนมปังเราบ้าง อีกไม่กี่วันต่อมาการเดินขบวนก็ขยายวงกว้างออกไปเนื่องจากกรรมกรที่นัดหยุดงานเข้าร่วมขบวนด้วย ขณะนั้นพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ประทับอยู่ที่เมืองโมกิเลบซึ่งห่างจากกรุงมอสโกกว่า 500 ไมล์ เพื่อบัญชาการรบในสมรภูมิสงครามโลกครั้งที่1ทรงมีโทรเลขให้ผู้บัญชาการทหารปราบปรามพวกก่อความวุ่นวายให้สิ้นซากโดยเร็วที่สุด ดังนั้นในท่ามกลางผู้คนจำนวนมากมายมหาศาลที่เดินขบวนไปตามท้องถนนขณะที่หากกระสุนปืนระเบิดถี่ยิบขึ้นจึงทำให้มีประชาชนเสียชีวิตทันทีไม่น้อยกว่า 200 คน ยังไม่รวมผู้บาดเจ็บอีกมากมาย การกราดยิงใส่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ครั้งนี้ส่งผลให้ทหารจำนวนมากแสดงความไม่พอใจ ในที่สุดปากกระบอกปืนของพวกเขาก็กลับหันไปยังผู้บังคับบัญชา และเข้าร่วมกับฝ่ายประชาชนด้วยความเต็มใจ การจลาจลยังแผ่กระจายเป็นวงกว้าง ช่วงนี้เคเลนสกี้ส่งผู้แทนเข้าเฝ้าพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ขอให้สละราชสมบัติในที่สุดพระองค์ก็ไม่สามารถต้านทานกระแสอันเชี่ยวกรากของประชาชนได้ ทรงยอมสละราชสมบัติโดยมอบหมายให้พระอนุชาเป็นผู้สำเร็จราชการแทน แต่ประชาชนไม่สนใจพากันเรียกร้องให้ปกครองประเทศในแบบสาธารณรัฐจึงทำให้ต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นโดยมีเจ้าชายละวอฟเป็นนายกรัฐมนตรีและเคเลนสกี้ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ช่วงนี้ผู้บอลสวิตที่เคยต่อสู้แบบใต้ดินได้ออกมาเคลื่อนไหวปลุกระดมทหารและประชาชนแสดงการต่อต้านรัฐบาลเฉพาะกาลทำให้เคเลนสกี้ต้องแก้เกมด้วยการปล่อยข่าวลือว่าบอลเชวิกร่วมมือกับเยอรมันโค่นล้มรัฐบาลและสั่งให้ปราบปรามพวกบอลเชวิกอย่างหนักจนต้องกลับไปต่อสู้ในแบบใต้ดินเช่นเดิม วันที่ 25 กรกฎาคม ปีคริสตศักราช 1917 เจ้าชายละวอฟขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเปิดทางให้เคเลนสกี้ก้าวขึ้นครองอำนาจการปกครองอย่างเด็ดขาด และทันทีนั้นเขาก็ออกคำสั่งให้จับกุมเลนิน เลออนทอสกี้ผู้นำกองทัพบอลเชวิกและแกนนำคนอื่นๆจนคนเหล่านั้นต้องหนีออกนอกประเทศ เคเลนสกี้บริหารประเทศด้วยความหวาดระแวงจนมีเรื่องบาดหมางกับกองทัพทำให้เขาขาดพันธมิตรต้องเผชิญปัญหาอย่างโดดเดี่ยวขณะที่เศรษฐกิจของประเทศตกต่ำอย่างที่สุด เคเลนสกี้แก้ปัญหาด้วยการสั่งพิมพ์ธนบัตรจำนวนมหาศาลออกมาใช้ส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างหนักเพราะเงินที่พิมพ์ออกมาจำนวนมากมายมหาศาลเหล่านั้นไม่มีราคากลายเป็นเพียงเศษกระดาษที่ไร้ค่าจนชาวรัสเซียพากันขนานนามว่าเงินเคเลนสกี้ ความตกต่ำและล้มเหลวในการบริหารประเทศของรัฐบาลเฉพาะกาลทำให้กรรมกรตามเมืองต่างๆจัดตั้งสภากรรมกรที่เรียกกันว่าโซเวียตของตนขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ในการโค่นล้มอำนาจของรัฐบาลเป็นการเปิดโอกาสให้บอลเชวิกฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พวกเขาให้สัญญาว่าหากการปฏิวัติสำเร็จจะคืนอำนาจทั้งหมดให้กับสภากรรมกร แม้จะมีข่าวปฏิวัติของพวกบอลเชวิกแต่เคเลนสกี้ก็หาได้ให้ความสำคัญนัก ด้วยคิดว่าการเจรจาตกลงจะช่วยแก้ปัญหาได้ แต่สถานการณ์กลับเลวร้ายลงกองทัพปฏิวัติเคลื่อนพลเข้ายึดพระราชวังฤดูหนาว เคเลนสกี้จึงปลอมตัวเป็นทหารเซอร์เบียหลบหนีไปยังเมืองปัสคอป เพื่อรวบรวมกำลังทหารจำนวนหนึ่งเข้าต่อต้านกองทัพกบฏแต่ก็กลับพ่ายแพ้อย่างยับเยินจนเขาต้องปลอมตัวเป็นนางพยาบาลหนีไปยังประเทศฝรั่งเศส เหตุการณ์ในรัสเซียยังดำเนินไปอย่างเข้มข้นพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2และครอบครัวถูกจับคุมขังไว้ที่เมืองเยกาเตนเบิร์ก ที่นี่เองที่ยาโคบยูรอฟสกี้หัวหน้าตำรวจลับเซกาใช้เป็นที่ปลงพระชนม์พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2และครอบครัว ชัยชนะอันงดงามของบอลเชวิกทำให้ได้ครองอำนาจเหนือรัสเซียพวกเขาเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นสหภาพโซเวียตและเปลี่ยนชื่อพรรคบอลเชวิกเป็นพรรคคอมมิวนิสต์รัสเซีย ส่วนเคเลนสกี้หลังจากพำนักอยู่ในฝรั่งเศสระยะหนึ่งก็เดินทางมายังกรุงลอนดอนสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียก่อนกลับมาพำนักยังสหรัฐอเมริกาจนวาระสุดท้ายของชีวิต เคเลนสกี้ถึงแก่กรรมที่นครนิวยอร์กเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ปีค.ศ. 1970 ขณะนั้นเขามีอายุ 89 ปี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ